No part of the plan.
สวัสดีครับ อยู่กันอีกแล้วในเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้อยู่ใน เซิฟเทส นะครับ เกม Dead by Daylight มี killer ตัวใหม่ นั่นก็คืออ่าชื่ออะไรวะ มันกด เอฟ หนึ่ง ดูไม่ได้ มันชื่ออ่า The Lich นะครับ หรือถ้าเป็นในเกมก็คือ ถ้าเป็นในเกมของเขาคือ The Vecna นะครับ มาจากเกม Dungeon and Dragon นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับ มี skill ทั้งหมด สี่ skill นะฮะซึ่งแต่ละ skill นะครับ ความสามารถจะไม่เหมือนกันนะครับ skill บนจะเป็น skill บินนะครับ สามารถบินได้ บินทะลุผ่านไม้ ผ่านหน้าต่างได้นะครับ แล้วก็เมื่อบินผ่าน บินข้ามหน้าต่างกับไม้นะครับ จะหยุดทำงานทันทีนะครับ แล้วก็ skill ซ้ายนะครับ จะเป็น skill ยกไม้นะครับ ยกไม้ขึ้น แล้วก็กันไม้ไม่ให้ไม่ให้เซอร์พับไม้ได้ครับ ประมาณ สี่ วินาทีนะครับ ส่วน skill ขวานะครับ เป็น skill ปล่อยอ่าปล่อยลูกน้องนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่เหมือน The Knight นะครับ มันจะเป็นการปล่อยโครงกระดูกประมาณ ห้า ตัวนะครับ ปล่อยเป็นทางแนวตรงนะครับ แล้วเมื่อระยะมันเริ่มมันเริ่มไกลขึ้นก็จะจะแยกออกกันนะครับ เหมือนอีกานะฮะ สามารถสร้าง damage ได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องโดนสองรอบเหมือนของตัวอีกานะครับ skill ล่างจะเป็นวงแหวนเหมือนบอลกินกินะครับ ก็คือเอ่อจะสร้างวงกว้างๆนะครับทำให้ไม่สามารถใช้ item ในเกมที่ที่เป็นตัวละครของ Vecna นะครับ ก็คือเป็น item ที่ cancel cancel นะครับ แล้วก็สามารถบอกตำแหน่งได้นะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าเสียงหัวใจจะหายด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ perk ที่ผมเอาไปก็มีประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมไม่ใช้โมลีแดงนะครับ ผมไม่มีโมลีแดงครับ โมลีแดงหมดไปแล้ว เพราะว่าได้ลองใช้ไปแล้วนะครับ ส่วน add-on ที่ผมจะเอาไปนะครับ ผมแนะนำเป็นรองเท้านะครับ แล้วก็อีกอันนึงควรแนะนำเป็นแหวนนะครับ ก็คือรองเท้านะครับ จะทำให้หัดจอมเวทนะครับ ก็คือ skill ซ้ายนะครับทำให้พอใช้นะครับ จะมีสถานะเร่งรีบประมาณ ห้า วินะครับ เอ้ย ประมาณห้า อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สอง วินะครับ ส่วนอันนึงก็จะเป็นยกไม้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็กันไม้ไวขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่ผมเอา add-on แดงไปก็คือ เมื่อเราบินนะครับ บินข้ามหน้าต่าง จะทำให้หน้าต่างครับ โดนกีดกีดกั้นประมาณ หกสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็เมื่อบินนะครับ แล้วก็ไปไปบินผ่านตรงแท่นไม้ที่ล้มแล้วนะครับ จะทำลายแท่นไม้ ประมาณ สองจุดห้า วินาทีนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาโมลิเหลืองแก้ขัดไปนะครับ เผื่อ เผื่อเซอร์มันพัง พังกลืนกินผมไปนะครับ perk ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามี ถ้าไม่ได้ติดเรื่องโมลีนะครับ ก็แนะนำเป็นทืบทืบไม้ไวนะครับ อันนี้ผมเอาไปกั้นกั้นไม้เฉย นะครับ แล้วก็ตีเร็ว แล้วก็มีระเบิดเครื่องเสาขาวนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า ถ้าคนที่คิดจะเล่นไม่คิดจะใช้โมลีนะครับ ก็ที่แบบถ้าแบบว่าคนที่มีโมลีแดงนะครับ แต่ว่าอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้เป็น ทืบไม้แทนนะครับ ทืบทืบไม้ไว นะครับ ประมาณนี้ โอเค ไปดูกันในเกมเลยนะครับ ไป
One eternity later.
โอ้ได้ด่านแบบ สุดสุดจัด นะครับ อ่า โทเทม วางได้แบบ ใครเปิดกล่องข้างบนวะ โอ้โห แล้วโดดไปตรงที่มีโทเทม เป็นอะไรที่เหี้ยมากเลยนะ แล้วกูบิน แล้วกูบินเลย แล้วกูเปิดให้ จะลงมาอีกเปล่า ลงอีกดิ ไม่ลงหรอ อืม อืมอยู่บนพื้นแล้วแท้ๆปั๊บปั๊บ ปั๊บ
Let us test their constitution.
เฮ้ย มึงปิงไปะเนี่ย ปิงไปเนี่ยเพื่อน เหมือนจะปิงนะ เหมือนจะบั๊กด้วยนะ skill skill เนี้ยเอ้ย add-on เนี้ย โอเค หนึ่งแผล ไม่หนึ่งแผลหนึ่งล้ม น่าจะเห็นโทเทมผมแล้วมั้งแต่โทเทมอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้คือถ้าเกมนี้ ถ้าเกมนี้ไม่ได้สีก็ช่างมัน ไม่ได้ซีเรียส
I require a sacrifice.
ของจริงมันอยู่ที่เซิร์ฟแท้
I have just the
แหวนเชิญ ไปแล้ว
Perhaps this will do.
วงแหวนอัญเชิญ
To the skies.
วงแหวนอัญเชิญ ต้องโดดไปทางนี้อยู่แล้วเพื่อน แล้ว จุกสุดด้วยไง ประเด็นอะ ตีหมดอะที่เป็นที่เป็นที่ไม่ใช่ขาแมงมุมอะตีหมดอะ ไม่ใช่ขาแมงมุมมันยังชอบเลย จะส่องไฟเหรอ โอ้แล้วเสาขาว ติ๊กทำไม จะจุกอะรู้รู้แล้วว่าจะจุกอะ รู้แล้วว่าจะจุกอะ
What tool to unravel them?
อืมไม่โดน
Buried beneath.
ไม่มีแล้วเดี๋ยวเพื่อน เขากะจุกนานเลยไง กูรอแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก กูรอแค่นี้แหละไม่มีอะไรเลย ข้างบน อะไรของมึงเนี่ย โอเคเจอละ บินเลย สวัสดีจ้ะ <laughs> พามาทำไมอ่ะ นี่ยังไม่โอ้ เปลี่ยนตำแหน่งกันเถอะ โอเค มา อะไรของมึงวะฮะ เฮ้ย อืมเสาขาว เสียไปละช่างแม่ง อืม โอเค น่าจะโทเทมผมนี่แหละ โมลี่แหละ ช่างมัน ใครไม่รู้อะ เอ้า แล้วค้างไปเลย ไม่นะ อย่าหลุดนะ ค้างไปแล้ว เรียบร้อย หลุด เออ หลุดเฉยเลย แม่งเอ้ย เอ้ย บทจะหานานก็หานานชิบหายห้อง สร้างบอทเล่นแม่งเลย อ๋อ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง add-on แดง อันเนี้ย ไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่า ลบ อ่า ลบ A โครงกระดูกไปสามตัว แต่ว่า add-on เนี้ย มันมีเขียนอยู่ว่า อ่า ร่างวิญญาณผู้ต้องสาป จะ อะไรวะ จำนวนร่างวิญญาณของผู้ต้องสาป จะลดลงไปสามตัว แต่ว่าผมไม่ได้เอาอันนี้ไปตอนเกมเมื่อกี้ แต่มันเหลือสองตัว <laughs> น่าจะบั๊ก add-on อนาคตน่าจะไอ้นี่น่าจะเหลือสองตัวแหละ น่าจะปรับใหม่มั้ง นั่นแหละ ตามนี้ บอกแค่นี้แหละ
A few moments later.
มา เลือกทั้งด่านใหม่ เลือกอะไรใหม่หมด โทเทมมีสองที่บ้านเล็ก กับนู่น อันนี้เป็นด่านใหม่ เอ่อตะบันด่านของ The Night เพราะ The Night ปรับด่านใหม่ จากสว่างๆเป็นด่านมืดๆอย่างนี้ แล้วก็มีด่านใหม่เพิ่มมาเป็นของ The Night อีกอันหนึ่งก็คือด่านนี้ ปราสาท อยู่ข้างล่างเหรอวะ ข้างล่างแน่เลย ใช่ด้วย อยู่ข้างล่าง จะเสร็จแล้วด้วย อย่าลน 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 โอ้ย โอ้ย โทเทมฉัน โอ้โห แล้วพังโทเทมแล้วนี่ไป เป็นไรวะ บอดก็ตึงเกินเพ่บอดก็ตึงเกิน อืมเอาเอาเอาโอ้ย กูเจออะไรอยู่ โอ้โห กูเจออะไรอยู่เนี่ย เออ
I wish to watch them wither.
รบกวนพี่แว่นช่วยแก้ด้วยนะครับ อ๋อ อ๋อ โดนไอ้นี่ อะไรนะเขาเรียกนะอ๋อนี่อะไรวะ อะไรนิมิ นิมิ อะไรเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน จะหายไปวะ โอ้โห ไม่หายด้วย อ้าว หายเว้ย โอ้โห พังหมด พังทุกอย่าง พัง อืม อย่าเพิ่งเข้า เดี๋ยวเราก็ยังทัน เอ้า ติดอะไรวะ โอ้ บักกระจายตอนนี้ โอ้โอ้ บักกระจาย เอ้า โอ้โอ้โอ้ บักกระจาย เอ้า มึงต้องรีบแก้แล้วนะไอ้แว่น
A suitable sacrifice.
ทำไมจะสวย บักกระจายเลย บักกระจายเลย
Perhaps this will do.
โอ้ไม่โดน ย่อทำไม อยู่ข้างล่าง
I require a sacrifice.
วิ่งขึ้นไปแล้วอู้น
This from the dark.
โอ้เสาขาวอยู่ไกลเวอร์
Your time draws near. Buried beneath.
ไม่โดนหรอก บอกเลยนะถ้าในด่านเนี้ยนะ เสาขาวอยู่ข้างล่างนี่คือจบอะ ลองยื้อไปนู่นดิ เผื่อได้
Your life slips away.
เราไม่คิดจะช่วยกันเลยเหรอ เออก็แค่นั้นแหละ ดูว่าไม่ช่วย ต่อแถวต่อแถว อ๋อ อ๋อ อย่างว่าแหละเล่นกับบอทอะเนาะ แต่ห้องนี้โคตรสวย สวยจัด
You have made a huge mistake.
อือหือ อ๋อลืมบอกตัวนี้มี โมลิสองแบบ มันจะมีแบบที่อ่า เป็นโมลิของมันปกติกับอีกแบบหนึ่งคือ ต้องเซอร์ต้องเก็บไอเทมพิเศษเนี่ยอย่างไอเนี้ยเก็บไอเทมพิเศษ เอาเดี๋ยวก่อนกันละ โอ้โอ้ ไอได้เก็บไอเทมพิเศษมามันจะมีไอเทมพิเศษอยู่สองอย่าง รอบวนโคตรแย่ มันจะมีลูกมือเอ๊ะไม่ใช่ลูกมือ มีลูกตากับ ถุงมือมั้ง อืมน่าจะถุงมือ ซึ่งไอเนี่ยไอนี่เก็บถุงมือมา เพราะนั้นโมลีมันจะไวมากเหมือนซาดาโกะ ปึ๊บ นี่มันจะไวมาก แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า ถ้าเก็บไอพวกที่เก็บไอเทมพิเศษอะ มันจะโมลีได้ได้เลยเอ๊ะมันจะโมลีแบบไม่ต้องเอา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 โมลีไปด้วยหรือเปล่า มันจะเหมือนซาดาโกะเปล่าไม่รู้นะ บอทวิ่งไปไหนวะ อ๋อบอทวิ่งฉีกหายเฉย อ๋อกูตาบอดแล้ว วิ่งไปไหนวะ รอยเท้า โอเค อืม ตรงนี้แหละกำลังสวยเลยโมลิ ตรงนี้ตรงนี้เลยกำลังสวยเลยมานี่มานี่ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นไฟจะสวยกว่านี้นะ
Your tale ends
โอ้โหอย่างสวย อ่าแล้วแต่กระดูก ไปเดี๋ยวตัวบนต่อ วับมาก็เจอเลย พังก่อนดีกว่า โอ้ ทำไปเล่นไปบอทก็ตึงอยู่นะ
I have just
เจอละ มันเข้าไปก่อน เหมือนไปยกไม้ให้มันอะ วิ่งขึ้นไปแล้ว บอทมันน่าจะช่วยกันปะหรือเปล่าวะ
What tool to unravel them?
บอทน่าจะช่วยกันมั้ง ไม่รู้อะ ไม่รู้จะเล่นเล่นเหมือนคนปะ แต่ผมเจอแล้วไง ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น อย่าโมลิซี เอาอะไรวะเอามาด้วยวะ สวัสดีครับพี่คอเด็ต ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น ถ้าปล่อยลูกบอลทิ้งไว้ ก็ แย่งกันทำไมแย่งกันทำไม หาวิวสวยๆกัน นี่ตรงนี้สวยๆ นำประตูเลย กระชากวิญญาณ จะได้หลุดไหม อยากโมลิหน้าปราสาท เฮ้ยเสียงหลุมเอาหลุมออก หลุมออกไปก่อน เออคานไปคานไปคานไป ตรงนี้ก็ได้ปะ เลิกเลยสักที กระชากวิญญาณ อ่าโคตรเท่ เนี่ย skill ก็มี ประมาณนี้แหละนะ ก็ เกมไม่กี่เกมแรกแอบเคืองอยู่ แอบ แอบเคืองตรงที่แม่งค้างแล้วหลุด ไอ้เหี้ย ไอ้แว่นมึงต้องมึงมึงมึงต้องรีบแก้ด้วยนะ แล้วกูเจอบั๊กถัด บั๊กข้าม โอ้บั๊กเยอะสัตว์นะฮะก็ ขอบคุณที่มารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละบ๊ายบาย เออเซอร์ใหม่ perk กวนตีนมากบอกเลย แค่นี้แหละไปละ